เผยรายงานล่าสุด vivo X สองร้อย Ultra และ vivo X สองร้อย Pro mini จะเปิดตัวในประเทศอินเดียปีนี้ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่แฟนๆ รอคอยกันมาเลยนะครับสำหรับ Ultra ของ vivo ว่าจะเปิดตัวในตลาด global หรือไม่ เพราะที่ผ่านมามักจะมีการเปิดตัวแค่ในจีนเท่านั้น ล่าสุดในปีนี้ก็มีลุ้นว่าอาจจะได้เห็น vivo X สองร้อย Ultra เปิดตัวในประเทศอินเดียด้วยครับ โดยรายงานจากทาง Business World เผยว่า vivo กำลังวางแผนที่จะเปิดตัว vivo X สองร้อย Ultra และ vivo X สองร้อย Pro mini ในประเทศอินเดียเร็วๆนี้ เนื่องจากความนิยมที่พุ่งสูงมากของ vivo X สองร้อย Series ในประเทศนี้ โดยเฉพาะ X สองร้อย Pro ที่ขายดีมากจนต้องเติมสต็อกอย่างต่อเนื่อง โดยความต้องการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี้ทำให้แผนการของแบรนด์ที่จะปล่อย vivo X สองร้อย Ultra ในอินเดียนั้นมีสูงขึ้น เพราะในปีที่แล้ว vivo X หนึ่งร้อย Ultra ไม่ได้เปิดตัวนอกประเทศจีน ซึ่งน่าเสียดายมากเลยครับ และถ้าทาง vivo ตัดสินใจเปิดตัว X สองร้อย Ultra ในประเทศอินเดีย หรือตลาด global จริง ก็น่าสนใจเพราะจะเป็นรุ่น Ultra อีกรุ่นที่เน้นกล้อง เตรียมชนกับ Xiaomi สิบห้า Ultra ที่เพิ่งจะเปิดตัวในอินเดียไปด้วยครับ ทางนี้ยังไม่มีรายงานว่าหากจะเปิดตัวจริง จะเป็นช่วงไหนกันแน่นะครับ แต่จากรายงานก่อนหน้านี้ vivo X สองร้อย Pro mini อาจเปิดตัวในอินเดียช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ คาดว่าถ้ามีรุ่น Ultra มาขายจริง ก็คงต้องมีข้อมูลตามมาแน่นอนครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ